สวัสดีครับผมนบอยฟ้าสางยางซิ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง เก้า อันดับรถเสียที่เจอบ่อยๆว่ามีอะไรบ้าง อันดับที่หนึ่งครับ สัญลักษณ์ไฟเตือนบนแผงหน้าปัด ไฟ engine คือไฟรูปเครื่องยนต์ ถ้าไฟขึ้นแล้วขับได้ไม่รู้สึกถึงปัญหา แนะนำให้รีบนำรถเข้าศูนย์บริการนะครับ เพื่อตรวจเช็ค เพราะช่างที่นั่นเขาจะมีเครื่องมือ โอ บี ดี ต่อเข้ากับบอร์ดรถยนต์ แล้วสามารถอ่านได้เลยว่า มีปัญหามาจากจุดไหน ช่างจะทำการแก้ไขได้รวดเร็วขึ้น ไฟเตือนรูปแบตเตอรี่ ชัดเจนว่าเรื่องระบบไฟมีปัญหาแน่นอน อาจจะเป็นเพราะแบตเตอรี่เสื่อม ไฟแบตเตอรี่อ่อนลงนะครับ อันดับสอง กลิ่นเหม็นไหม้ หากคุณได้กลิ่นเหม็นไหม้ขณะขับรถ สาเหตุอาจมาจากเกิดจากผ้าเบรกไหม้ อาจทำให้รถเบรกไม่อยู่ หรือจานเบรกคด สายพานไหม้ ท่อไอเสียปริแตก แต่ละปัญหาเป็นเรื่องร้ายแรง ขอให้หยุดขับ เรียกรถลากโดยด่วนเลยครับ อันดับสาม มีเสียงดังแปลกๆ อาจเกิดจากเครื่องยนต์ผิดปกติ หรือสายพานเครื่องยนต์ หากเบรกแล้วมีเสียง นั่นคือผ้าเบรกอาจใกล้หมด จานเบรกอาจมีรอยหรือเปล่า ลองเช็คซ้ำให้ดีว่ามีเสียงมาจากจุดไหนนะครับ อันดับสี่ มีควันสีขาวออกมาจากท่อไอเสีย นี่คือน้ำมันเครื่องเข้าระบบเผาไหม้นั่นเอง เช็คเพิ่มเติมจากน้ำมันเครื่องที่ลดลง ส่วนสาเหตุที่น้ำมันเครื่องเข้าระบบเผาไหม้ได้ก็หลักๆคือซีลรั่ว ฝาเครื่องร้าวประมาณนี้ครับ อันดับห้า มีน้ำหรือน้ำมันหยดลงที่พื้น อาจเกิดจากหม้อน้ำรั่ว จุดนี้เปิดหม้อน้ำเช็คเพิ่มเติม อย่าตื่นตระหนกนะครับ หากเห็นน้ำที่ใต้ท้องรถ อาจจะเป็นน้ำจากระบบแอร์ก็ได้ แต่ถ้าหากเป็นน้ำมันเบรกรั่ว หรือเป็นน้ำมันรั่ว มันก็จะเป็นแบบเหนียวๆหน่อย อันดับที่หก สตาร์ทเครื่องยนต์นานกว่าปกติ อาจเกิดจากแบตเตอรี่รถยนต์เสื่อมสภาพ ให้เช็คที่ตาแมวแบตเตอรี่ หรืออาจเป็นปัญหาเกี่ยวกับระบบจ่ายเชื้อเพลิง ที่ไม่ไหลเข้าระบบก็เป็นไปได้นะครับ อันดับที่เจ็ด ช่วงล่างแข็งกระด้าง นั่งแล้วรู้สึกรถตึงตัง ตกหลุมแล้วเสียงดังอาจเกิดจากระบบช่วงล่างที่มีปัญหา เช่น โช้คอัพเสื่อมสภาพ ให้ก้มดูที่โช้คว่ามีอะไรเปียกๆเหนียวๆติดไหมไหม ถ้ามีก็อาจจะเป็นโช้คที่รั่วได้นะครับ อันดับที่แปด เครื่องยนต์สั่นจนดับ ลองสตาร์ทรถแล้วเร่งเครื่องให้แรงขึ้น เพราะเครื่องยนต์อาจเดินรอบไม่ถูก หากยังมีอาการสั่นจนเครื่องดับ ให้นำรถเข้าศูนย์ได้เลยครับ อันดับที่เก้า เร่งเครื่องยนต์ไม่ขึ้น อาจเป็นสัญญาณเตือนว่าถึงกำหนดการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เพราะกรองอากาศกรองน้ำมันเชื้อเพลิง อาจเสื่อมสภาพลงแล้วนะครับ และนี่ก็คือ เก้า อันดับอาการรถเสียที่พบบ่อยๆนะครับ ยังไงก็ลองศึกษากันดูนะครับสำหรับผมณบอยฟ้าสางยางซิ่งนะครับ ก็ เอาสาระดีๆมาฝากนะครับ ยังไงจะขอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ หากมีอะไรติชมก็ใต้คอมเมนต์เลยสำหรับคลิปนี้จะเอาไว้แค่นี้ก่อน ขอบคุณมากครับ